สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน พับผ้าแล้วพี่น้องเตรียมตัวที่จะย้ายออก <laughs> หลายคนกะถามว่าสิไปไสอีก <laughs> เมื่อยนำเด้บัดนี้ นั่นล่ะพี่น้อง ก็บ่อยากย้ายงานบ่อยดอก มันแบบว่า เจ้าของร้านเพิ่นยกเลิกอพาร์ตเมนต์หลังนี้สิ้นเดือนนี้เนาะพี่น้อง พวกข้อยก็เลยต้องย้ายออกไป หางานใหม่พร้อม เพิ่นก็มีที่อยู่ให้อยู่อยู่ล่ะ แต่ว่าอยู่สำหรับข้อยผู้เดียว ซึ่งงานใหม่เนี่ย ที่จะไปเนี่ย เขารับอยู่สองคน ข้อยก็เลยต้องไปกับพ่อใหญ่ใหม่นะพี่น้อง ที่นี่เนี่ยเพิ่นรับผู้เดียว พ่อใหญ่ใหม่บ่ได้อยู่นำ ข้อยก็บ่เอาแล้วพี่น้อง ข้อยต้องไปหางานที่แบบว่ารับสองคนเราจะได้อยู่ด้วยกัน เพราะว่าเฮาสิคุยกันแล้วกับสามีว่าสิบ่แยกกันอยู่อีกแล้วนะพี่น้อง แยกกันอยู่มาหลายแล้ว นั่นล่ะ ถามว่าเป็นหยังคือหางานง่ายแท้บัดนี้ กับงานมันหลายนะพี่น้อง งานร้านอาหารไทยนะ บ่ว่าแต่ร้านอาหารไทยล่ะ งานอื่นๆก็หลายคือกัน แต่ว่าข้อยเลือกที่จะเฮ็ดร้านอาหารไทยเพื่อหยัง หนึ่งล่ะ เงินดี สอง มีที่อยู่อาศัยอยู่ฟรีกินฟรีนะพี่น้อง นั่นล่ะข้อยเลือกแบบนี้ เพราะว่าถ้าบ่อยู่ฟรีกินฟรีเงินเดือนออกนะพี่น้อง ไปจ่ายค่าบ้าน ค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ เช่าห้อง มันก็บ่แม่นถูกๆเด้ แพงอยู่แต่ละเดือน เสียดายเงินนะพี่น้อง ถ้าเฮาฉลาด พูดถึงว่าถ้าคนสามารถเลือกได้นะ เลือกแบบว่าหาร้านที่ให้เฮาอยู่ฟรี อยู่ ช่วยค่าน้ำค่าไฟแน่หน่อย ดีกว่าเฮาไปเช่าห้องอยู่นะพี่น้อง จะเข้าใจอยู่แหละ มันบ่ได้เป็นคือกันทุกคนเนาะ แต่ว่าข้อยสามารถเลือกได้เด้ เลือกได้ว่าข้อยสิไปอยู่แบบใด เพราะว่าข้อยบ่มีบ้าน บ่มีลูก บ่มีเต้านะพี่น้อง มันก็เลยเป็นหางานง่ายสำหรับข้อยนะพี่น้อง ไปได้หมดจั่งซี้นะ ไปทั่วอเมริกาเนี่ยไปได้หมด ว่าแต่ผัวตกลงว่าสิไปจั่งซี้ แต่กี้พ่อใหญ่ใหม่ลาวก็บ่ฮู้แหล้วว่ามีแบบนี้นำ บัดนี้ โอ้ ลาวไปเฮ็ดนำข้อยอยู่เทื่อนึง ลาวว่า มันมีแบบนี้นำเหรอจั่งซี้นะ ที่แบบว่าเขาออฟเฟอร์ที่อยู่ให้ ที่อยู่ที่กินให้นะพี่น้อง ว่าก็ต้องการคนนะพี่น้อง คนมันหายากเนาะ คนเฮ็ดงานร้านอาหารไทยอะ คนครัวน่ะ มันจะหายากไปจักหน่อยร้านอาหารไทยนะ ส่วนมากเขาก็รับแม็กล่ะพี่น้อง เม็กซิกันเขาก็หลายอยู่คือกัน มันก็เลยเป็นหางานง่ายคือข้อยนะพี่น้อง แบบว่าบ่มีลูกมีเต้าบ่มีบ้านเนาะ มันก็เลยไปได้ทุกที่ ทุกที่แบบที่อยากจะไปนะพี่น้อง นั่นละ มาเว้าสู่ฟัง เป็นหยังคือบ่ซื้อบ้าน ว่าติหลายๆคนบอกว่าคือบ่ซื้อบ้าน ถ้าข้อยซื้อข้อยสิได้ไปจั่งซี้บ่พี่น้อง มันตอนนี้อยู่ในช่วงนี้นะพี่น้อง ช่วงที่พวกข้อยเนี่ยกับพ่อใหญ่ใหม่สามารถเดินทางแบบเปิดหูเปิดตาหาประสบการณ์ได้นะพี่น้อง เฮ็ดไปนะพี่น้อง ชีวิตไผชีวิตมันเนาะ แล้วแต่ผู้ใดจะกำหนดกฎเกณฑ์เลือกเอาเอง ถ้าซื้อบ้านนี่จบแล้วพี่น้อง จบต้องอยู่ แล้วก็หางานแถวบ้านจั่งซี้นะ พวกข้อยเลือกที่จะเฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง คิดจะกลับไทยยามใดก็ได้ คิดอยากไปไสก็ได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้มีแบบ ผูกมัดอยู่กับตัวเจ้าของนะพี่น้อง นั่นล่ะ เว้าสู่ฟัง ว่าเป็นหยังคือหางานง่าย มันก็บ่ซุคนเนาะ แต่กี้ข้อยก็เฮ็ดงานกับพ่อใหญ่ใหม่เป็นปี ปีกว่าแล้วพี่น้อง ลาวเฮ็ดงานอยู่วอลมาร์ทจั่งซี้ มันก็ไปไสมาไสบ่ได้เนาะ ข้อยก็ต้องได้ไปเฮ็ดนำลาววอลมาร์ท ซึ่งบ่ชอบแล้วพี่น้อง มันบ่ชอบก็เลยพากันลาออก ก็เลยมาเปลี่ยนสายใหม่มาสายร้านอาหารไทยบัดทีนี้ <laughs> ลาวก็สิไปนำข้อย เที่ยวนี้ลาวก็สิไปนำข้อยพี่น้อง อยู่นี่ลาวก็ตามข้อยมา รอบหน้านี่ก็นั่นละ มาถ่าเบิ่งว่าสิได้ไปอยู่ไส โอ้ย เปิดเพลงอยู่ไกลแท้เนาะบัดทีนี้ ก็สิได้ทำงานอีกอยู่วันสุดท้ายนะคะ วันที่ 28 มื้อสุดท้ายของข้อยนะพี่น้อง อยู่นี่เพิ่นบ่รับจ้ะพี่น้อง ก็บ่อยากออกดอก ถามเพิ่นแล้วว่าบ่เอา บ่รับสองคนบ่ จั่งซี้นะ ถ้ารับก็สิได้อยู่ต่ออยู่ แต่ว่าลาวบ่เอาเด้อพี่น้อง เอาผู้เดียว ข้อยก็เลยขอลาออก ขอบายบาย ไปหางานใหม่จั่งซี้นะ เออ บรรยากาศดีดีเด้พี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อใหม่ข้อยจะมาเว้าเรื่องข้อยฝันสู่ฟัง ช่วงนี้ฝันแปลกๆ เออ สงสัยฮู้ว่าข้อยสิได้ย้ายออก เดี๋ยวมันก็เลยเป็นฝันแปลกๆ หรือเปล่า <laughs> รอบที่แล้วนี่ก็ฝันหวยสามตัวตรงๆ เอ้ย บ่ได้ซื้อแล้วพี่น้อง เซาซื้อแล้ว เพราะว่าซื้อยามใดบ่เคยถืกก็เลยเบื่อหน่าย เซาซื้อหวยไป โอ้ หลายงวดอะเด้ ก็เลยเบื่อหน่าย ก็เลยเสียดายเงิน ก็เลยเซาซื้อ เออ มันออกก็ออกไปโลด เพราะว่าบ่มีดวงทั้งเลขทั้งเบอร์ว่าซั่นเถาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เออ มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ ว่าข้อยหางานแบบใด เออ ลืมบอกว่าข้อยหางานแบบใดเนาะ ข้อยหางาน มันจะมีกลุ่มเนาะพี่น้อง ตอนที่แรกว่าสิลงแล้ว ที่มาเว้าต่อ มันจะมีกลุ่มคนไทยหางานในอเมริกาจั่งซี้ ซึ่งคนหางานก็ไปโพสต์หางาน เจ้าของร้านก็ไปโพสต์หาคนงานจั่งซี้นะ มันก็เลยหางานง่ายสำหรับข้อย กะเขาโพสต์ลง เขาก็ให้ค่าแรงจั่งซั้นจั่งซี้ อันมีห้อง มีบ้านพัก มีจั่งซั้นจั่งซี้ เขาก็อัน เฮาสนใจนะ เฮาก็เข้าไปถามเขา แล้วพี่น้องก็ตกลงว่า เออ โอเค จะไปมื้อเดินทงเดินทาง จบส่ำนี้นะพี่น้อง มันมีกลุ่ม มันก็เลยหางานง่ายเนาะ โอ้ คนหางานหลายเด้ ทุกมื้อนี่ <coughs> เพราะว่าคนงานน่ะ มันหางานยากพี่น้อง มันหางานยาก มันหาคนงานยากที่จะเฮ็ดงานแบบว่า ผู้ลางคนก็เฮ็ดงานบ่ตรงปกจั่งซี้ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มาพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ